ไร่บุญเจริญแก่งกระจานสวัสดีครับ วันนี้ มีแขกจะเข้ามาเยี่ยมชมสวนที่แก่งกระจานนะครับ แล้วก็สั่งต้นพันธุ์ไผ่ไว้ก็เลยคัดไว้ให้ อันนี้เบอร์3นะครับ เบอร์3ต้นพันธุ์แข็งแรงมาก พร้อมลงปลูก คือถ้าผมคัดเจอต้นที่แทงหน่อผมก็จะ เอาออกมาให้นะ แต่ไม่ได้การันตีว่าแทงหน่อคาถุงทุกต้นนะ คือถ้าเจอก็หยิบออกมา แต่ว่าระบบรากนี่แข็งแรงแน่นอน การันตีเรื่องระบบรากนี่แข็งแรงแน่นอน ประมาณนี้ครับ แล้วก็ต้นพันธุ์เรานำมาจากสวนต้นฉบับ ที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับ สวนอาจารย์เปีย เจ้าของสายพันธุ์เพชรน้ำผึ้ง เพราะฉะนั้นเนี่ย สบายใจได้เรื่องสายพันธุ์แท้ 100% ครับ ต้นพันธุ์แข็งแรงคุณภาพ ครับถุง ประมาณนี้ครับ อันนี้เบอร์3เนาะเบอร์3ก็เง่าใหญ่นะ ต้นพันธุ์จะมีเง่าเล็กเง่าใหญ่ คละไซส์เนาะเพราะว่าเวลาขุด เง่าเนี่ย ขุดเกือบจะยกกอครับก็จะได้เง่าเล็กเง่าใหญ่คละกันมาแต่ว่าระบบรากแข็งแรงแน่นอนปลูก ผมการันตีแทบจะติด 100% เลยนะถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุอย่างน้ำท่วมหรือว่าแล้งจัดอะไรเงี้ย ถ้าได้รดน้ำเนี่ยผมการันตีว่ารอด 100% ประมาณนี้ครับ ต้นพันธุ์มีทั้งปีนะครับ ท่านใดสนใจจะปลูก ติดสวนไว้ก็ สั่งเข้ามาได้ที่ไร่บุญเจริญแก่งกระจานเนาะเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ในคลิป มาเนี่ยครับต้นพันธุ์เรา เน้นแข็งแรงครับ ระบบรากแข็งแรง ถ้าเจอ ต้นที่หน่อคาถุง ก็คัดออกมาให้แน่นอน ครับประมาณนี้ นะ นี่หน่อคาถุง ประมาณนี้ครับ